สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดึกกันนิดนึงนะฮะวันนี้มีอบรมทั้งวันนะฮะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับผมเพิ่งจะว่างมาอัดคลิปให้นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของ Head to Head ครับผมตรงนี้ฮะตรงนี้เลยครับผมนั่นคือการที่ผู้เล่นนะครับเจอกับผู้เล่นนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกนะฮะสนุกมากนะครับ การที่ผู้เล่นเจอผู้เล่นคือที่สุดของเกมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่ผู้เล่นได้เจอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกแน่นอนนะฮะมันก็จะมีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะฝ่ายเสมอนะฮะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า สิบ top นะครับของผู้เล่น head to head นะครับในเซิร์ฟเวอร์ของของพี่เนี่ยเขาใช้แผนอะไรแล้วก็ใช้กองหน้าอะไรกันนะครับผมเรามาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลยครับผม นี่นะครับก็จะมีเเวลาเหลือ เจ็ด วันนะครับในการที่จะเก็บ rank นะครับผม ก็ใครที่ได้ rank สูงสุดก็จะได้เนี่ยครับ ก็จะมีตรงนี้ครับโลโก้ตรงด้านหน้านี่ครับ เอาไว้เอาไว้อวดเอาไว้โชว์ได้เลยนะฮะว่านี่เราคือติดที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม จนถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับผม นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อันดับ สิบ กันนะครับผมชื่อตาโอนะฮะไม่รู้ชื่อ <laughs> อ่านยังไงนะฮะตาโอนะเดี๋ยวเราไปดูทีมของเขากันนะครับ ว่าเขาใช้แผนอะไรกันนะฮะอ่ามาดูแผนของเขานะครับ แผนของเขาใช้เป็น ห้า นะครับผม ห้า สอง สอง หนึ่ง นะฮะก็เป็นกองหน้าก็จะเป็นพอลเซนนะครับผม ในส่วนของมือโกก็จะใช้เป็นบอลบอลบานาอะไรแบบ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะไม่รู้จักจริงๆนะแต่ว่ารู้รู้อยู่ว่ากูตัวนี้เป็นยูลีกสเปนนะครับผมก็ใช้แผน ห้า สอง สอง หนึ่ง นะฮะจากแผนดูจากแผนของเขานะฮะเขาจะขึ้นเกมทางทางขวานะครับแล้วก็มีตัวล้อมงอยู่ สอง ตัวนั่นคือลูกากูแล้วก็พอลเซนนะครับผมจะสังเกตว่านะครับคนที่เล่น head to head นะไม่จำเป็นที่ต้อง overall สูงนะฮะเพราะว่าเกมพวกนี้ไม่ต้องใช้ overall ก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีของเขาคือเขาจะอัพนักเตะทุกตัวเลยนะ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ไม่มี rank เลยนะ ลองสังเกตเลยนะฮะ ไม่มี rank เลยนะ ไม่มี rank เลย เพราะว่า rank ไม่เกี่ยวกับโอเอ่อ rank ไม่เกี่ยวกับ head to head นะครับผม มันจะไม่เหมือน วี เอส เอ ที่จะต้องใช้ overall ในการสู้กันนะ อันนี้เขาเรียกสายฝีมือนะฮะ แต่ถ้า วี เอส เอ เขาเรียกสายเติมในการสู้กันนั่นเองนะฮะ อ่ะ มาอันดับ เก้า นะครับ ชื่อจวนโจสนะอ่านผิดก็ขออภัยนะ ขออภัยนะครับ แฟนคะแนนแฟนคลับนะครับอยู่ที่ สี่ ล้านนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแผนของเขานะครับผม จวนโจสนะครับอืมคล้ายๆกันเลยนะ เหมือนกับก๊อปกันมาเลยนะฮะ เออ เหมือนกันเลยอ่ะ เราไม่ได้กดผิดใช่ไหมจวนโจส เออ ก็ ตัวเขาทำเกมทางขวาเหมือนกันครับกราบขวาเหมือนกันนะก็จะมีกองหน้าเป็นพอลเซนแล้วก็ลูกากูนะฮะ สังเกตดูดีๆนะฮะ ใช้ สอง ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ พอลเซนแสดงว่า แสดงว่าโขกดีเหมือนกันนะนี่ ลูกากูไม่ต้องห่วงนะทุกคนใช้กันน่าจะรู้ซึ้งอยู่แล้วว่าลูกากูเนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบ แข็งแกร่งนะฮะ ตู้เย็นเดินได้วิ่งได้นะครับ ส่วนมือกูของเขาใช้เป็นเช็คนะ เช็คพามนะครับผม แต่ ทีมนี้รู้สึกว่าจะมีแรงด้วยนะครับผมอ่ะอันดับ เก้า ผ่านไปครับอ่าอันดับ แปด นะครับคริสเตียนโรสนะครับผม คะแนนแฟนคลับอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนนิดๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแผนของเขานะครับผมอ่าอันนี้จะเปลี่ยนจะแปลกจากอ่าอันดับ สิบ กับอันดับ เก้า นะครับ เขาจะใช้เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ สี่ นะครับ แล้วก็ กลางรับ สอง นะครับ แล้วก็ สาม ตรงนี้นะครับผม กองหน้าเขาใช้เป็นลูกากูนะฮะ ส่วนการขึ้นรู้สึกว่าเขาจะขึ้นทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ มี skill heel to heel นะครับซีแลต แสดงว่าคนใช้เยอะเหมือนกัน สังเกตดูนะฮะว่าตัว top ๆเขาใช้ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตูรามนะครับ อันนี้ใช้เหมือนกันใช้ดีเลยฮะ ก็ ผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นลุยปาติซิโอนะครับผม เนาะก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะฮะแต่ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะฮะก็คือซีลาสลูกากูครับผม อันดับเจ็ดชื่อแบดบันนี่นะฮะ คะแนน สี่จุดหนึ่งเก้าห้า ล้านนะครับผม คะแนนตรงนี้จะสูสีกันมากนะครับ แค่เขาขยับการเล่นก็สามารถที่จะแซงกันได้ภายในแป๊บเดียวแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าแบดบันนี่นะครับใช้แผนเหมือนกับอันดับ สิบ กับอันดับ เก้า นะครับ ก็คือ ห้า สอง สอง หนึ่ง นะฮะ ก็จะใช้กาบขวาเป็นดูรามนะครับ แต่ว่ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นลูกากูนะครับ แล้วก็ใช้มือผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผม สังเกตนะฮะกล้องหลังนี่มีฟันไดมีฟันไดกับทุกคนเลยนะ ที่สังเกตดูเมื่อกี้นี้นะฮะ เนาะส่วนในเรื่องของเอ่อเกมรุกนะครับ ก็จะมีลูกากูยืนเป้าไปสี่ สี่ทีมแล้วนะ แสดงว่าลูกากูนี่ถือว่าเจ๋งเจ๋งเหมือนกันนะฮะอันดับหกชื่อ ทูคามาโนนะครับ ทูคามาโน สี่จุดสอง ล้านนะฮะ อ่ะโอ้โห ใช้แผนเดียวกันเลย ห้า สอง สอง หนึ่ง นะฮะ แต่ว่าคนนี้เขาใช้ทางขวาเนี่ยใช้เป็นลูกากูนะฮะ หน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับผม แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็น พอลเซนนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับผม กองหลังรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงนิดนึงไม่มีฟันไดนะทีมนี้ แต่ว่าตรงนี้ฮะสังเกตดูดีนะฮะ สี่ห้า ทีมที่ผ่านมา มีเฮอร์นันเดสเกือบทุกคนเลยนะฮะ แสดงว่าของดีจริงๆนะฮะ ฝั่งขวาก็มีมีหลาย เมื่อกี้มีหลายคนที่ใช้อาโนเหมือนกันนะ อ่ามีพอเซนลูกากูฮะ มีความเขาเรียกว่ามีตัวนักเตะที่ทำคล้ายๆกัน นั่นบ่งบอกว่า น่าจะใช้เข้ามือของเขานะครับผม อันดับ ห้า เป็น บีบาวนะครับ หนึ่ง สอง สาม แฟนคลับ สี่จุดสี่ ล้านนะครับผม นะฮะไม่จำเป็นจะต้อง overall สูงฮะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ติดอันดับ ห้า แล้วนะครับผม กองหลังคล้ายๆกันนะฮะ มี เดวายใช่ไหม ฮานันเดสนะครับ อ่ามาดูกอง เอ่อเกมลุกกันบ้างนะ มีตุลา มีพอลเซน มีลูกากูนะ แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะฮะ อ่าจะมีความซ้ำนะฮะ เดี๋ยวทุกคนก็ลองลองเอาไป ปรับประยุกต์ดูนะครับ เอ๊ะทำไม อันดับ top serve ของ ของ FIFA Mobile ใช้ตัว ใกล้เคียงกัน ใช้ตัวแบบซ้ำกันเลยนะ แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆ แน่ ๆ เลยนะครับผม อ่ะอันดับ สี่ ครับผม V วี เอ็น เมสซี่นะเดาว่าเนี่ยเป็นเวียดนามเมสซี่อะไรประมาณนี้นะครับผม คะแนน สี่จุดหก ล้านนะฮะ โอ้ คนนี้มาแปลกนะ ใช้แผน สี่ สี่ สอง นะฮะ เคยใช้อยู่เหมือนกันนะ ก็ดีนะฮะ แต่ว่า มันก็พอพอพอมันหลุดนะมันก็จะยากนิดนึง <laughs> อ่ากองหน้าเป้าเขาเป็นพอเซนแล้วก็แมนซูกิกนะครับผม นะมีซิลัสนะก็ยังคงความเร็วตูรามซิลัสนะครับ เราไปดู สาม คนสุดท้ายนะฮะ อันดับ สาม ของเรานะครับ จูเนียร์อานิบอลนะครับผม คะแนน แฟนคลับ สี่จุดเก้า ล้านนะฮะ ใช้เป็นเอ่อสี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับผม เป็นแผนเอ่อสมัยฟุตบอลสมัยสมัยเก่าเลยนะ แผนนี้ผมจำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะ มีกลางรับ มีกลางรุกนะฮะ แล้วก็มีปีกซ้ายขวานะครับผม กองหน้านะครับ มีเป็นลูกากูแล้วก็ซัวเรสนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนี่เป็นยาชินนะฮะ อ่าอันดับสองนะครับ อันดับสองห่างอันดับหนึ่งโอ้โห ห่างกัน เยอะมากเลยนะฮะ คนนี้เป็นเขาเรียกว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ อันดับสอง เขาเรียกอารัมเบอร์ตู <laughs> ในลีกเรียกกันฮะ อารัมบาบา บาตู้เหรอ ไม่รู้นะเขาเรียกกันอย่างเงี้ย อ่ะคะแนนแฟนคลับ ห้าจุดสี่ ล้านนะฮะ ใช้เป็น สี่ สาม นะครับ เป็นกลาง เป็นกองกลางมิดฟิลด์เลยนะฮะ สามตัวเลย แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะ รู้สึกว่าใช้พามเยอะนะ อารัมบาตู้เนี่ย ใช้เป็น ดาวอซูเคอร์ แล้วก็แวนบาสเทนนะครับ เป็น กลางรุกเป็นซีดานนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสนะครับผม มีความใกล้เคียงกับทีมอื่นก็คือมีเฮอร์นันเดส มีฟานไดเดวายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู top เซิร์ฟณปัจจุบันนี้ซึ่งคิดว่าภายใน เจ็ด วันนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นใครไปได้นะครับ เขาก็น่าจะเป็น Black Red นั่นเองนะครับ ดำแดง ถ้าเป็นประเทศไทยไอ้เขียวกับไอ้แดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ชื่อ Black Red นะครับ นี่ครับก็จะมีโลโก้ให้นะครับเนี่ยครับ เอาไว้ขู่ไว้เวลาเวลาที่เราลง H ทู H นะครับ ถ้าเราเห็นโลโก้แบบพวกนี้นะครับ เราก็จะตกใจเล็กน้อย โอ้นี่เจอแบบว่า top อะไรพวกนี้มาก่อนเนี่ยหน้านี้อะไรเงี้ยฮะ คะแนนแฟนคลับเขาไม่ต้องพูดถึงนะ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านนะครับผม โอเค Black Red นะครับ นี่ครับ อันดับหนึ่งนะ overall นี่นิดเดียวเองนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะ ไม่จำเป็นจะต้อง สองร้อย ก็ได้นะครับ ขอให้ฝีมือเราเจ๋งพอนะฮะ โอเค มีความเหมือนนะครับ มีความเหมือน มีความต่างกันตรงนี้นิดนึงนะฮะ ก็คือใช้แผน ห้า สอง สอง หนึ่ง นะฮะ ก็กองหลังนี่น่าคุ้นๆหมดเลยนะฮะ มียกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตรงกลางเขาใช้ซีลัสกับ โยเรนเต้นะครับ ส่วน เกมรุกเขานะครับ เป็นพอลเซน ลูกากู แวนบาสเทนนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะฮะ เนาะก็ ทีมของเขาก็ส่วนใหญ่นะ ก็จะบอกว่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วใช้แผน ห้า สอง สอง หนึ่ง กันนะฮะ ก็ใครที่อยากจะลองลอกเลียนแบบแบบอันดับ top สิบ ของ ของเซิร์ฟ ฟีฟ่าโมบาย นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ จริงๆก็จะมีคนในลีกผมเนี่ย คนหนึ่งนะเก่งมากๆเหมือนกันนะฮะ ก็ใช้แผน ห้า สอง สอง หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่า พอเราไปลองใช้แล้วมัน เอ๊ะ มัน มันไม่ค่อยชินอะกองกลางมันน้อยไปอะไรเงี้ยกองกองหลังมันเยอะนะ คือแบบไม่เสียประตูก็จริง แต่ว่า มันมันมันต่อบอลได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ฮะ สาย Head to Head ครับ ถ้าเราลง ตรงนี้ฮะก็เขาก็จะมีรางวัลให้เราค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะ FIFA Master ตรงนี้นะฮะ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็คนในลีกนะครับ เป็นพี่ท่านหนึ่งนะฮะ ก็สามารถที่จะเก็บ คะแนนแฟนคลับไปได้ หนึ่งจุดเก้า ภายใน หนึ่งถึงสอง วันน่ะหลังจากรีนะฮะ เพราะว่าเขาเคยได้ top หนึ่งของ ฟีฟ่าโมบาย มาแล้ว อยู่ในลีกผมนะฮะ แต่ไม่บอกนะว่าชื่ออะไรนะฮะ ไปตามหาเอาอีกทีนึงนะครับผม คนนี้เก่งมากๆนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะขายเป็น สิบยี่สิบ ล้านได้นะ เอ่อ ถ้าเราปลดในช่วงวันแรกๆนะครับ ร้อยล้านก็ยังขายมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเล่นของพวกเราเนี่ยก็เล่น เอาเอาที่เราแบบมีความสุขมีความสนุกแล้วกันนะครับ ในเรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากันได้นะครับ ผมอย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยเราจะต้องได้แรงสูงสูงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะฮะขอให้เรามีความสุขในการเล่นก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็สนับสนุนให้ทุกคนมีความสุขนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หมดแล้วนะครับผมก็เอาไว้เดี๋ยวจะมารีวิวอื่นๆในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ